อยู่จักอันบ่อยู่หั่น30กับเมืองกึ่งอยู่ อันนี้อยู่ถีงขากบ่เห็นดิเห็นอยู่อันกำไรแขนเขานั้นเป็นย่อยๆลงมานี่
ค่ะ
ก็เห็น30อยู่หั่น
30ตัวเดียวกันกับอัน
อืม กับตัวนี้แล้วแหละเนาะแม่
เห็นอยู่หั่นคักๆมื้อวานว่าสิเว้ากันพี่แก้วแล้วว่าแม่จังค่อยเว้ากันว่าซั่นหนูยากว่าซั่น จังค่อยเว้ากันว่าซั่น
เห็นเลขศูนย์ลอยมาสามตัว
สามตัว
แดงจึงกึ่งเลยบ่
เลี้ยงจึ้งครึ่งว่ามันตัวน้อยๆดิ
ตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่พุ่นแล้ว สามตัว
00อย่างเดียวเลย
แดงจริงๆเลยบ่แม่
เลี้ยงจึ้งครึ่งอันนี้ว่ามันฝันเรื่องในสมาธิ
ในสมาธิ
เนียน
อ๋อ
ในสมาธิ อัน
ตัวเลขนะครับ คุณยายทุมมาคุณยายทุมมานะครับ คุณยายทุมมานะครับฝันแม่นนะครับฝัน แม่นแล้วก็มี ผู้มีเซนส์นะครับมีจอมปลวกอยู่ที่บ้านแล้วก็มีสิ่งดีๆอยู่ที่บ้านเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของคุณแม่ทุมมาว่าแกฝันได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับเราไปดูกันนะครับเด้อคุณผู้ชมนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กดให้กำลังใจแอดด้วยเด้อนะครับ แม่ทุมมานะครับแม่ทุมมาฝันแม่นนะครับ นี่ครับบ้านเลขที่เพิ่นนะครับ บ้านเลขที่21บ้านเลขที่21/1 211/1หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
คุณแม่เนาะค่ะ
โอ้
ว่าคุณแม่ฝันดีบ่มีฝันเป็นตาได้ตัวเลขมาแบ่งปัน FC บ่
อันฝันเที่ยงไปหาพระอาจารย์อันท่านได้ทายไป ก็รู้
บ่ทันได้ถามแม่เด้
ผมบอก
ที่ไปพ่ออยู่วัด
อันฝันว่ามีผู้มาเอิ้นไปวัด ฝันว่ามีผู้มาเอิ้นไปวัด เพิ่นว่าอัน เป็นหยังคือบ่ไปวัดว่าซั่น แม่ก็เลยว่าปวดหัว อันปวดหัวคือบ่ไปหาหมอเพิ่นว่าจั่งซี้ วันนี้เพิ่นวางซั่นแล้วก็เลยแบบว่าคืออยู่กับหมอแล้วนี่ล่ะ วันนี้หมอผู้นั้นเพิ่นมานั่งคอมแม่นี่ล่ะนั่งคือจังเอามือมากดข้อนี่ล่ะ วันนี้อัน เฮ็ดหยังหันว่าซั่นเพิ่นว่าเสียงผู้ชาย อันเป็นหยังคือบ่กินยา ก็เลยว่าเจ็บคอ อันเจ็บคอก็ไปวัดไปเอาน้ำมันมากินว่าซั่นเพิ่นว่า วันนี้สิไปน้ำเพิ่นนี่บัด สิไปน้ำเพิ่นเพิ่นได้เว้าขึ้นว่า อัน บ้านหลังนี้ บ้านอันตึกหลังนี้ อันมองอยู่เดียวนี่คือสั่นหาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าสั่นหาว่าซั่นเพิ่นว่า ได้ยินเพิ่นว่าสั่นหาแม่ก็เลยเอามือนับ1 2 3 4 5เอาคือมีหาห้องว่าซั่น นับเบิ่งแล้วมันมีหาห้อง วันนี้ ก็เลยเมื่อนตาขึ้นนะบัดนี้เมื่อนตาขึ้นก็เลยไปเห็นอัน ผู้ชายผู้เว้าผู้บอกให้ไปวัด ยืนถือแบกกดอยู่จังสิ แขนทางนี้ล่ะแบกกดอยู่จังสิล่ะ บัดนี้ อยู่บ้านนี่มันยำยำยำมันยำบัด อยู่ศอกนี่มันของใหญ่นี่ อยู่ศอกนี่ของใหญ่ เอาผ้าเคี่ยนหัวคือคนที่เดินทางไกลตากลมตากแดดนี่ เพิ่นได้ว่าให้ไปเอาน้ำมนต์ว่าซั่นบัดนี้ เบิ่งแล้วอันเบิ่งจังนึงคือจังอันปู่พิบูลนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นเลยยิ้มใส่ บัดยิ้มใส่เพิ่นแม่นอันพระนิรนาม หน้าเพิ่น หน้าพระนิรนามนี่ล่ะอาจารย์นิรนามนี่ล่ะ
จ้ะ
ก็เลยหูเมีย
ก็เลยหูเมีย
ก็หูเมีย
ตอนยิ้มพ่อตอนยิ้มตอนแรกน่ะแม่เห็นเป็นหน้าปู่พิบูลแม่นบ่ค่ะ
เป็นหน้าปู่พิบูล
พอตอนเพิ่นยิ้มมาปุ๊บเพิ่นเป็นหน้าพระนิรนาม
แม่น เอาผ้าเคี่ยนหัว
ค่ะ
เพิ่นยิ้มใส่ก็เลยเป็นหน้าผู้นี้
ค่ะ
แต่ว่าของนี่เอาหอยศอกมานำอยู่ในของจะไม่ยังบ่เหลี่ยมๆเลี้ยวเข้าไป
อยู่ในของ
แม่น
มีแนวมานำ
อยู่ในของนี่มีแนวมานำอยู่ในของเป็นเหลี่ยมๆก็ฝันซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ ฝันน้อย
ฝันน้อยๆมันนี่ตื่นมาเช้ามา อื่นซะดอกมันเนาะ ตื่นมาเช้ามาก็ปวดหัวดิบัดนี้หาผู้สิพาไปก็บ่มี หลานก็แฮงบ่ค่อยสำบายก็เลยโทรหาลูกอยู่ในบ้านพุ่น ให้เขาพาไป ไปก็ไปหาพระอาจารย์แล้วก็ไปบอกความฝันที่เราฟัง ไป บ้านที่มาอัน เอาน้ำมนต์นำพระอาจารย์แล้วว่าซั่นว่าน้ำมนต์อยู่ไสแล้วว่าเนาะ จักสิอยู่ไสแล้วน้ำมนต์บอกให้มาเอาเนาะว่าซั่น พระอาจารย์เอาได้มาให้ผู้ข้าก็สิว่าน้ำมนต์เบิดแล้วมีแต่น้ำเปล่าแล้วว่ามีแต่น้ำขวดน้ำขวดก็เอา <laughs> ขอแต่ว่าเราถือมาเป็นน้ำมนต์เบิด
ค่ะ
วันนี้เราถือออกมาแล้วมันเป็นเห็นเป็น เทียนเนาะอยู่ในหัน อันซุ่มผู้ใต้ซุ่มเฮ็ดงานซอยเพิ่นอยู่หันว่าอันเพิ่นย่างมาบอกเพิ่นว่าแม่นน้ำมนต์อยู่บ่ว่าซั่น อันผมยืนต้นดอกก็บ่เห็นอันอยู่ต้นโดนก็บ่เห็นน้ำมนต์จักเที่ยว่าซั่น พระอาจารย์เพิ่นเลยว่าเจ้าบ่เห็นเที่ยติน้ำมนต์ว่าซั่น บ่เห็นจักเที่ยว่าซั่น จักของจักบาดนี้แล้วว่าซั่นแล้วว่า เราบอกออกมาเลยแล้วว่าของจักของจักบาดนี้เราเปิดเผยโลดว่าซั่น
ค่ะ
แล้วว่าเรามาให้2 ขวดเอากับลูกคู่ละขวด แต่ว่าเลขนี่ มันคิดมากบ่จักตีเอาที่ขวดน้ำมันได้เลย
คุณแม่ตีเอาเลขตัวเลขอยู่ขวดน้ำ
มันจะไม่เบิ่งเด้อ นี่เลข55
แม่เอามา
จัดแล้ว
โอ้
โอ้นี่บ่
จัดแล้ว
โอ้คุณแม่ละมานี่เลข
จัดแล้วเอา
ตรงกับใจบ่าวอีสานที่แก่นเลยตัวนี่55นี่บ่าวอีสานที่แก่นเนี่ยจัดมาหลายเราเด้นี่
55เอา ซูมซูมซูม เราจัดนะเด้อหานะครับคุณผู้ชม เนี่ย
เพราะว่าในฝันเราว่าเพิ่นว่าอยู่ ตึกที่เราไปอยู่ชั้นที่ห้าเนาะค่ะแล้วเราก็นับห้องได้ห้าห้องเราก็เลยมัก55ตีเป็น55เลย
อันนี้บริษัทที่เจ๊งได้จัดมาแล้ว
ครับเป็นยังไงแม่
55
55 กันตัวเนี่ย
น้ำมนต์ เป็นยังไงน้ำมนต์คือ
ก็ตรงกับของแม่
นี่แล้วแม่สิตีเอาอยู่นี่แล้วเลข
ปา
โอ้เรียนในขวด
จากใบนั่นน่ะ8ใบ
ตีจังไหน
6ใบ
โอ้ได้มาหก
โอ้ได้มา6 ใบ
อันนี้ก็สิว่า
สิเอามาอีกบ่
เบิดแผงนี้ซะนี่
บ่แผงไม่แค่นี้
เป็นเก้า
เสียเอาอีกอยู่ไถ
เอาลงท้ายด้วย
นี่
เอาเบิ่งเลขทั้งแม่กับแม่
55
เดี๋ยวแม่ไปนั่งพูนกันเลย
เราเห็นเลขอยู่ขวดน้ำมนต์เอาแม่นั่ง
ก่อน
มันตีได้หลายตัวเนาะ
มันเป็นแบบไหนแม่มันเป็นโตแบบไหนขึ้นแบบไหน
จักแล้วในตามันหังว่าเป็นเก้าโลด
โอ้
9
อันนี้ก็สิว่าหกก็โลด
โอ้คือ
96
แม่นหกหกสี่ก็ได้ได้แม่
สี่ก็ได้แต่ว่าบ่เอา
ผมบ่เอาบ่มัก
อันนี้สิเป็นหกก็ได้สิว่าเป็นเก้าโลดก็ได้นี่
อ๋อ นี่
นี่ อันอยู่นี่สิว่าอัน สิว่าศูนย์ก็ได้นี่ อันนี้ก็สิว่าสามก็ได้มั้ง จะตีอะไรตัวปะนั่นตีเอาตัวเดียวอันนี้ก็สิว่า40ก็ได้ แม่นบ่
40
40นี่แหละอ๋อครับ
นี่ก็สิว่า40อันนี้ก็สิว่า69ก็ได้ นี่เราจะตีเอาอยู่นี่แหละเลย
แม่สิตีอยู่นั่นแล้วตีเป็นตัวไหนเอาที่คุณแม่มักนะคะ
969
969
969
969
ไม่ให้ 969
แต่สิว่า 949ก็ได้นี่ก็เป็น4อยู่นี่ แต่ว่าบ่เอาตัวนี้สิเอาหมองนี้
จะเอา969
969
969 949เอาให้เพิ่นนั่นไว้เนาะค่ะ
949
สิเอาอยู่นี่
เป็นน้ำมนต์เหรอแม่เนี่ย
น้ำมนต์
อ๋อแม่กินดูแล้วเป็นน้ำมนต์
เขาก็ไปเอามาวางอันนั้น บัดนี้เพิ่นว่าให้เอาเทอาบผสมน้ำอาบว่าซั่นมัน
กลิ่นเป็นไงแม่กลิ่นทำไม อ๋อ
มันมีขีดเทียนขีดหยังกันนี่
อ๋อมีกี่เทียนอ๋อ
เทใส่น้ำอาบ หยอดใส่แล้วก็ อันสั้น
โอ้
ตึกสั้นนี่
ในความฝันเนาะ
ตึกหลังนี่อยู่สั้นหาเด้อ อาจารย์ว่า อยู่สั้นหาบ่มันพระอาจารย์ดอกเสียงผู้ชายเว้า อยู่สั้นหาว่าสั้นพอดีได้ยินเพิ่นว่าอยู่สั้นหาปรากฏว่าคือเมื่อนตาขึ้นนี่ล่ะ ก็เลยนับห้องนับห้อง 1 2 3 4 5อุ้ยมีหาห้องตัวว่าสั้น ในฝัน
ค่ะ
แม่ก็เลย
ก็ตีรถนะ
หาหารถไปติ
แม่น2552บ่ทันเอา
อืม
สิไปเอาใต้ดิน
โอ้
อืม
ผู้หญิงน้ำซีก็ตัดไปแล้วครับแม่455
4 5ที่
455
มันบ่มีแล้วมันมีแนวนี้ก็เอาแนวนี้
ได้ตามนี้เนาะ
จ้ะ แต่นี่ก็มีสองใบ มีสองใบอัน มันผู้ใดผู้เอาใบหนึ่ง
คุณกับสั่งครับ
อันบัดนี้ ไว้ฟังได้อบัด
เอาแม่
สิเสียก็ได้บ่เสียก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่ามาวางสิ แม่ มื้อแลงเอาโอ้โยมแม่ มื้อแลงร่องอันนั่งสมาธิเบิ่งเด้อว่าซั่นแล้วว่า แล้วบอก บัดนี้มาย่ำมาหอนเฮียนย่ำมื้อแลงแล้วก็แล้วแลงแล้วง่ายแล้ว ก็เลยลองนั่งสมาธิลองเบิ่งว่าอาจารย์เพิ่นอนุญาตแล้วก็เลยลอง นั่งสมาธิเบิ่งก็เอาชุดขาวมานุ่ง ชุดขาวมานุ่งผ้าเบี่ยง แล้วก็ไปนั่งสมาธิก็ขอเพิ่นอย่างดีพุ่นละอันผู้ของรักษาเพิ่นอยู่ในหันขอเบิด ปู่พิบูลปู่โสดปู่พุทธแห่กุดปู่หยังเอิ้น หาเพิ่นเบิดหลายเพิ่นรักษายามเฮานั่งสมาธิแม่นบ่ให้เพิ่นรักษาเฮา บาดนี้ก็เลยนั่งสมาธิขอเบิ่งรอบในวัดว่า มันสิอันมีจังไดแหน่เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นบอกให้ บาดนี้ก็เลยเหลียวเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งจักสิมันของดีเฮ้ยจักสิมันของให้ก็บ่รู้ล่ะอยู่หั่น อัน นี่หมอยแก้วขายก๋วยเตี๋ยวมันบ่ มันสิอยู่เสียงๆไปจังซั่นล่ะ ไม้ต้นนั่นนี่อัน สิซ้ำถังสีนี่บ่หึ มันเป็นเหลียงๆขึ้นมันเป็นเหลียงๆตั้งแต่เงาขี้ดินพุ่นจนฮอดปลาย ฮอดปลายไม้ต้นนั้นปลายด้วน แล้วก็มีใบแห้งๆอยู่เทิงยอดมัน บัดนี้ก็เลยเลาะเบิ่งอีก เลาะเบิ่งอีก เลาะเบิ่งอีก ตาก็มาอยู่หันคือเก่า บาดนี้บ่เป็นคือเก่าที่บาดนี้ มันเป็นไฟขึ้นเลยบาดนี้ เป็นไฟลุกตั้งแต่เงาพุ่นเงาไม้พุ่นเงาต้นไม้พุ่นขึ้นพุ่นบาดนี้ แต่ว่าบ่ไหม้แบบ นั้นนี่แบบว่ามันเป็นคือไฟอีหยังล่ะ ไฟเขาเป็นไฟอีหยังไฟจำลองเหมือนไฟอีหยัง
เป็นแสงซื่อ
เป็นแสงอันแหม
ครับ
เป็นแสงปุ๊บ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 ขึ้นแล้วก็ ปุ๊บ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 ขึ้น นั่นล่ะ แต่ว่าอยู่รอบทั้งนอกทั้งป่าไม้นั่นบ่เป็นหยังมีอยู่ต้นเดียวหั่น
อืม
จักสิแม่นหยังล่ะอยู่หั่น ก็บ่ฮู้คือกัน หรือสิมีของดีหรือสิมีอันใดก็บ่จัก ในสมาธินี่นี่
อ๋อครับ
บัดนี้ ก็เลย เอาหูแล้วบัดนี้หูแล้วว่าเห็นอยู่นี่หม่องอื่นบ่มีหยังมีอยู่หม่องเดียวหั่น หม่องอื่นบ่มีหยังในสมาธิ บัดนี้ก็เลย เห็นแล้วก็เลยว่า ก็เลยมาอธิษฐานใหม่บัดนี้ขอเบิ่งรอบนอกที่บัดนี้ ออกไปเลยนอกวัดนอกเขตวัดเลยบัดนี้ออกไปนอกเขตวัด อธิษฐานแล้วก็ออกไปนอกเขตวัด อยู่ทางนอกบ่มีหยัง เหลียวเห็นอยู่ทางในคือเก่า หลังคาอยู่ในวัดนะเบิ่งแต่หลังคาวัดพระแก้ว เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ หลังคาของเพิ่นอยู่ เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่คือจังหลังคาวัดพระแก้วนี่ล่ะ พญานาคตัวบักใหญ่อยู่หม่องเขาเจ้าล่ำหั่นล่ะ
อ๋อ
อยู่หม่องเขาเจ้าล่ำหั่นล่ะ ตัวใหญ่เลยล่ะ เขียวเน่าเน่าไปเลย อยู่หม่องหั่นล่ะ บัดนี้ ไปเห็นเลขลอยมาบัดนี้ เลาะมันไปพอมาข้างๆก็ไปเห็นเลขลอยมาลอยมาปึ๊บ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 ไป ลอยจากทางขวาไปซ้ายลอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมา บาดนี้ก็เลยว่า แม่นหยังน้อบาดนี้ อธิษฐานแล้วว่าแม่นหยังน้อบาดนี้คือบ่อยเห็นคักๆเลยน้อให้ยั่งเป็นหยังน้อยเห็นคักๆได้เป็นหยังน้อว่าซั่น ฟองน้ำโมนำเขานำเขาให้ยั่งเด้อให้ยั่งเด้อให้ยั่งให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อ ปึ๊ดปึ๊ดมาสานี่มันมายั่งปึ๊บ ตัวแรก ตัวที่สองก็ปึ๊ดปึ๊ดมากก็มายั่งตัวที่สามมากก็มายั่ง มันคือเป็นตัวนี้สินี่ จิตีว่าจังได ศูนย์ทั้งสามตัวแดงจึงครึ่งอยู่
อื
ในสมาธินี่นี่
ม
เลขศูนย์ทั้งสามตัว
ทั้งสามตัวแดงจึงครึ่ง
ศูนย์ยังมาสามตัว
สิตีบ้างได้กับ000แล้วล่ะแม่
กตี 30ป่ะ
03
30ติมันศูนย์สามตัวดิเนาะ
อ๋อ 03ตัว
เพิ่นอาจสิมาเป็นแบบปริศนาก็ได้ดิ
30แล้วก็ 000 ด้วยนะ โอ
อืม้
ยแม่น
สาม สามศูนย์ สามศูนย์
บ้านนี้อัน
ว่าแม่นั่งแต่เมื่อใด
ศูนย์
นั่งเมื่อไป จากไปหาพระอาจารย์มา มือวันที่เท่าไหร่บ่ลืมแล้ว
ยานิรนามบ่ล่ะเนี่ย
แม่น
เสียดายแถมหมู่บ้านห้าน้อยเนาะ300นะ
อ๋อ
เสียดายมาถามแม่ก่อนเถอะเนาะ
มื้อวานก็ว่าสิเว้ากันก็เลยบ่ได้เว้าเนาะ
มาศาสตร์
บ้านนี้อัน
30มาสามตัว
แต่ ละอันวงกลม00นี่แล้วมันสิมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดลงน้อยลงสิ บ้านนี้ ยามมื้อเช้ามาบอกให้หลานใต้ผู้พาไปพามาฟัง อันมีญาๆลงซั่นมันเป็นลูกโป่งสวรรค์นะว่าซั่นหัวคนกันสิตาย
ลูกโป่งตะวัน
ครับ
กะตีเอาล้นแล้ว30
30
30แล้วครับ
30กับ00
ไปหาพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์นิรนามนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ไปหาพระอาจารย์นิรนามบอกว่าให้คุณแม่นะครับ นั่งสมาธินะครับ คุณแม่ก็นั่งสมาธิ ก็ได้เห็นเลขลอยมา 00 3 ตัวนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลข 3 ตัว 00 3 ตัว อาจจะเป็น 03 ก็แล้วแต่นะครับ คุณผู้ชมนะเป็นแนวทางนะครับ แดงเจิ้งเกิ้งระหว่าง3 ตัวตัวใหญ่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเฮงเฮงรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม